หวัดดีวัยรุ่น
เออ
30ปลายๆยังเล่นเกมอยู่ไหม
ยังเล่นอยู่ดิ
อ๋อกูไม่ได้เล่นเลย
คืออายุเราโตขึ้นก็จริงแต่เราเฝ้าดูการ
อืม
เติบโตของกิจกรรมตั้งแต่เด็กของเราอะ
อืม อ่า
ในการเล่นเกมตอนเด็กๆมันก็ เล่นเกมอะไร
เออกูอะไม่เล่นกูไม่เล่นเกมออนไลน์เกมมือถือกูก็ไม่เล่นจะเล่นเกมในเครื่องเพย์
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็หรือไม่ก็เล่นบนคอมก็จะเล่น Red Alert คืออย่างเครื่องเพย์เนี่ย
อ่ะ
Resident Evil เนี่ยกูเล่นทุกภาค
อ่า
ยันภาคล่าสุดกูก็เล่นแล้วคือไอสัตว์ล่าสุดกูซื้อเพย์มาคือกูซื้อมาเล่น Resident Evil พอเล่นเสร็จกูก็ขายเครื่องทิ้ง <laughs> คืออาจจะเป็นแฟนเดนตายของเกมบางเกม
ก็เป็นคนชอบเล่นเกมภาษา
ไม่ Resident Evil Biohazard อะ
อ๋อก็เป็น
เออ
เกมผ่านด่าน
เกมยิงผี
ยิงผี
เออยุคเราเรียกเกมยิงผี
เออ
Resident Evil Silent Hill สมัยก่อนนะ
อืมแต่ถ้าจุดเริ่มต้นของเกมออนไลน์นะ
เออ อืม
สมัยก่อนมันก็มีเล่เลิศ ที่ เล่น
Red Alert เป็นแลนเว้ยไม่ใช่ออนไลน์แลนก่อน
แลน ไม่จุดเริ่มต้นไง
จุดเริ่มต้น Ragnarok
อ่าใช่
จุดเริ่มต้น Ragnarok
ไม่แต่ก่อนที่มันจะเป็นแนวคิดกดสำหรับกูนะสำหรับกูก่อนที่มันจะมีแล็กอะกูเล่นแล็ก
อ่า อืม
แต่ก่อนที่มันจะมีเล่นแล็กอะมันจะมีเล่นเลิร์
อืม
ที่เราวางแผนรบกัน
ใช่แต่อันนั้นเป็นแลนก่อนไม่ใช่ออนไลน์คือเล่นเล่นกันในร้านร้านเดียวกันร้านเน็ตร้านเดียวกัน
ใช่ เล่นกันในร้าน แล้วก็มีเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ ใช่
เคาน์เตอร์เนี่ยแม่งเป็นเกมที่โคตรเจ๋งของเด็กผู้ชาย
Untitled ปะล่ะ
เออแม่งกูเฟี้ยงระเบิดอย่างเดียวเลย
ชื่อ อ่าด่านชื่อ Untitled แต่คนไทยเรียกยูไนเต็ด
เออ เออ แล้วแม่งก็ทะเลาะกันกูบอกแล้วอย่าเล่นระเบิดใครเล่น46วะเนี่ยไอ้ปืนช้างยิงช้างอะ
เออ เออ ใช่ไรสัตว์แล้วก็มีไอ้พวกไปหลบในห้องตัวประกันน่ะ
AW อะ เออ
แล้วก็รอเอา46สอยไว้อะส่องไว้อะ
เออ โคตรขี้โกง
สัตว์เอา 51กาดใส่กำแพงแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวก็โดน
รู้ป่ะไอ้เคาน์เตอร์เนี่ย แม่งเจ๋งทุกอย่างเลย
อืม
กูไอ้แม่งคิดอย่างเดียวเลย แม่งแม่งน่าจะสื่อสารได้จริงว่ะมันจะเหมือนเรา
อืม
เด็กผู้ชายนะได้ถือปืนเข้าไปยิงโจรอะไรอย่างเงี้ยหรือเราเป็นโจรเป็น
อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเออเคยจินตนาการไว้ แล้วก็พักเกมพวกแนว เขาเรียกอะไรอะ FPS ใช่
อ่า FPS First Person Shooting นะ
ใช่พัก
FPS อ่าใช่
ไว้แล้วก็มา
FPS เออ
เกมออนไลน์มา Ragnarok
อืม
Ragnarok นี่แม่งก็โอ้โหแม่ง
อืม
เจ๋งเลยคือแม่งเป็นเกมเนื้อเรื่องที่แบบเราเป็นตัวละครตอนแรกเราเริ่มมาเขาเรียกว่าโนวิดเด็กเลยแล้วก็แยกสายว่าเราจะเป็นอาชีพอะไร
อ่า อืม
Ragnarok มันจะมีนักดาบนักรบ
อืม
โจร
อืม
assassin เอ้ยเป็นโจร assassin เป็นนักฆ่า
อ่า
มีนักบวช
แล้วบท Price Peace อะไรอ่า
priest <coughs> แล้วก็มี knight เป็นนักรบแล้วก็มี
อ่า
Wizard
วิสัทพ่อมด
โหดเออมีอะไรไม่กี่อาชีพหรอก
อ่า
แล้วแม่งก็เจ๋งตรงที่ เราสามารถเก็บของแล้วพิมพ์คุยกันได้
อืม
ก็ยังมี
พิมพ์ด่ากันแหละยอมรับเถอะ
ไม่พิมพ์คุยคุยก็คุย
อ๋อ
ไอ้เกียร์นี่ค่อยมาทีหลัง
อ๋อ
ตอนแต่ก่อนเขายังไม่เกรียนเขาจะจริงคุยกันจริงจังแบบว่า
อืม
เออมีวางขายของได้ขายของในเกมแล้วก็
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดเอ๊ะ ถ้ามัน สามารถใส่หูฟังแล้วคุยกันตอนนี้เล่นเกมได้มันคงเจ๋งนะเราอยู่กันคนละที่อ่ะ
อืม
เออแล้วเกมมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆตอนหลัง Ragnarok มันซาลง
อ่า
แต่ตอน Ragnarok บูมเนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะ
อืม
คือมันจะมีเงินในเกมใช่ไหม
อ่ะ
กูสามารถเอาเงินในเกมเนี่ยโอนให้คนอื่นแล้วคนอื่นโอนเงินจริงให้กูคือขาย M
อ่าขายเงินเอ็ม
เขาเรียกขาย M กู
ขายเงินเอ็มนี่สมัยก่อนต้องแถวนี้เว้ยแถวมอเกษตร เขาจะมีคนมาเปิดคอมไว้เพื่อไอ้นี่โดยเฉพาะเลยเพื่อปั่นเงินเอ็มเลย
อ่า ใช่เขาปล่อยบอทเขาเรียกปล่อยบอทปล่อยบอท
อ่าไปบอท
แต่ถ้าแล็กเนี่ยดังๆนะต้องจรัญ36หรือจรัญอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นชื่อกิลเลย
บางคนก็ทำเป็นอาชีพอยู่ได้เลยนะ อ่า จรัญ36จรัญ36แถวแถวแมคโครจรัญ
ไม่รู้36หรือจำตัวเลขไม่ได้นะ
อ่า
ก็เคยแบบว่าตอนนั้นอยู่พัทยาต้องนั่งรถมาเล่นไอ้ร้านเกมเนี่ยแหละพวกกูอยากอยู่ใกล้ชิดกิลมึงกิลมึงเก่งมาก
อืม สามหกซอยฝั่งขวาประมาณแถวๆนั้น
แต่จะจำไม่ได้ว่ามันซอยเท่าไหร่กันแน่
อืม
เออแล้วสมัยนั้นขาย M หนึ่ง200 บาท
อืม
จำได้ว่ามีประกวดดนตรีอยู่งานหนึ่งอะ ต้องคืออยู่กับเพื่อนกันเนี้ยแล้วก็ไม่มีตังค์กันเลยแต่ต้องทำ demo
อืม
มีเงินใน M อยู่ประมาณ10 M มั้ง
อืม
ขายหมดเลย
อืม
เพื่อที่จะได้เงิน2,000 บาทมาเข้าห้องอัด
อืม
เข้าห้องอัดมันห้องอัดมันก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้มันก็คือห้องซ้อม
อ่า ห้องซ้อมที่อัดได้อ่ะ
เออที่อัดทุกอย่างเข้าไปผ่าน mix แล้วก็
อ่า
two track อัด
ใช่
ให้เราเลยทำเป็น demo ส่งประกวด
โอ้ทูแท็กมึง2,000เลยเลยก่อน แพงนะ
เออ
แต่ก่อนทูแท็ก
ไม่มันหลายชั่วโมง
อ่าอ๋อ
มันชั่วโมง400-500ป่ะ
แต่ก่อนทูแท็กถ้ากูนะกูคือด้วยความอยู่กรุงเทพคือเข้าซ้อมช่วง140
อืม
บาทถ้าต้องการอัดทูแท็กม้วนเทปซื้อมาเองนะเพิ่ม40
อ่า
บาท
เออ
จากราคาห้องซ้อม
ก็กรุงเทพอันนั้นพัทยามันไกลเข้าไปอีก
เออ ใช่
เออก็ขายเอ็มมา
อืม
จนแบบ เออแม่ง เกมแม่ง มันเป็นอะไรมากกว่าที่ผู้ใหญ่วันนั้นเขามองว่า
อืม
วันนั้นตอนเราเล่นเกมอะ ไร้สาระไปอ่านหนังสือไป
อืม อืม
เอออยู่แต่หน้าคอมตาเสียหมด
อืม
เอาจริงสั้นแค่100เดียวเองนะ
อืมทุกวันเนี้ย
100เดียว
เขาเหรอโหกู
กระเจียวมั้ง
<laughs> วัดหน่วยเป็นอะไร ร้อยเดียว เซนเหรอ เมตรเลยนะ
สายตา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 อันนี้คือจอด เล่นคอมมืดๆตลอดเลยนะ
อืม เฮ้ยแต่กูไม่โดนนะหรือว่าเพราะว่าอ่ะกูอาจจะโชคดีเพราะว่าสิ่งแรกที่กูจำความได้คือตอนกูเด็กๆอ่ะคือกูประมาณปอนุบาลสาม มีเครื่องแฟมิคอมมาที่บ้านแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือกูก็ไม่ได้อยากได้แฟมิคอมใช่ไหมแต่สิ่งที่กูเห็นคืออะไรรู้ไหมแม่กับพ่อนั่งเล่นบอมเบอร์แมนอยู่สองคน
ผมวางระเบิด
เออ
รู้จักอะ เออมันคือเกม
เออพ่อกับแม่นั่งเล่นบอมเบอร์แมน ก็เลยอ่ะพอโตมาหน่อยก็ได้เครื่องเพย์
อ่า
เออแต่ยอมรับว่า ไม่อินกับเกมออนไลน์เลยแล้วไม่เล่นไม่รู้ทำไมเหมือนกันจะชินกับการเล่นเกมในเครื่องคอนโซลมากกว่า
อ่า คือเกมคอนโซลเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องเล่นแล้วก็จบ
อืม ใช่
แต่ออนไลน์เนี่ยที่ผู้ใหญ่เขามองว่ามันแช่คือมันเป็นเขาเรียกเป็นอะไร community
อืมอืม
หนึ่งที่เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้น
อ่าใช่
พูดคุยกัน คือ เคยมีแฟนด้วยนะพอหลังจาก Ragnarok มาเล่นปังย่า
อืมปังยา
ตีกอล์ฟเนี่ยเออ
ชุบ เออ
แล้วรู้สึกมันจะ คุยไม่ได้เสียงเลยนะพิมพ์คุยอย่างเดียวมีแฟนกันนะ
อืม อืม อืม
เออ
เคยเจอหน้าไหมถามก่อน มันมีนะบางคนไม่เป็นแฟนกันในนั้นนะแต่ไม่เจอหน้ากัน
เจอหนีตามกันมาเรียนเนี่ยแหละ
โอ้
เออ
จุจุ โอเครู้รู้รู้กันรู้กันรู้กัน
นั่นแหละ
อืม นั่นไอ้นี่ก็รู้
เจอนะ เออ แล้วก็ มันเป็น community หนึ่งซึ่งตอนสมัยนั้นนะผู้ใหญ่เขาก็มองว่า โหเสียเวลามาก
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเราเคยขายเงินได้อะ
อืม
แล้วมันก็มีคนที่ขายเงินเอ็มเพื่อที่จะซื้อรถซื้ออะไรเลยนะ
อ่าใช
แล้วมันมีหลายเกมด้วยนะมัน
่
Ragnarok มันก็เป็นเกมหนึ่งแนวมันจะมีเกมแนวแบบ
อืม
หลายแนวมาก
มันมีแร็กนาล็อกมีอะไรนะปังย่าแล้วก็มา อะไรวะเดี๋ยวนะมันมีหลายเยอะมากอะ
คือจะติดไปเกมจะไม่รู้
ออดิชั่น
ออดิชั่นเล่น
อ่า
แล้วก็มีไอ เหมือนหุ่นยนต์เหมือนอะไรที่แม่งออนไลน์
อ่า
เออก็ยัง
กันวาว
เออกันบาว
ไอ้เกมอะไรวะไอ้หนอนยิงระเบิดนั่นเกมอะไรวะ
เวิร์มเวิร์มครับ
เออเวิร์
เวิร์มมาเกดดอน
มวอร์ปาร์ตี้หรือเวิร์มมาเกดดอนอะไรสักอย่างใช่ไหม
เอออันนั้นไม่ใช่ออนไลน์นี่
อ๋ออันนั้นไม่ออนไลน์อันนั้นแลนใช่ไหม
ไม่มันเป็นเออสู้กันเฉย
เอออันนั้นจำได้ว่าเคยเล่นกับเพื่อนในร้านเกมอยู่บ้าง
ๆเออ
แต่เดี๋ยวนี้มีเป็นออนไลน์แล้วนะครับ
อ่าใช่ทุกวันนี้อะไรก็ขึ้นออนไลน์ใช่ไหม
อืม เรียกเลิร์ก็เอามาทำออนไลน์แหละ
เออ
เกมวางแผน
ก็รู้สึกว่าเอ้ยเกมมันคืออนาคตอะ
อืม
มันจะคือ อีกส่วนหนึ่งของชีวิต
ใช่ แม้กระทั่งอย่างกูไม่เล่นเกมออนไลน์อะแต่พักหลังเนี่ยคือไม่ได้เล่นเองแต่กลับไปเลือกดูเขาแค่ดูที่เขาถ่ายคลิปที่เขาเล่นเกม
อ่า
นั่นดูสนุก
สนุกสนุก
อย่างเนี้ยอย่างมันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งอะครับสองคนนะซีซาร์นะครับ
ไอ้สกิด
นิ่ง
นิ่ง
นิ่งโอ้โหนี่จำติดตาไอ้ติดปากมากเลยคำว่านิ่งเนี่ย
เจมมึงว่าไงวะ
เออ บูม
เออ
พี่ซีด
พี่ซีดพี่ซัด
พี่ซีดพี่ทัศน์พระเจ้าอะ power อะไรแหละ อืม
เออมันเป็น entertain
ใช่
แล้วคนทำช่องนี่ก็เป็นรายได้
ใช่เก่งนะ
เลยนะ ซึ่งผู้ใหญ่ยุคเราอ่ะไม่เข้าใจนะ
อืม
ไม่ใช่ทุกครอบครัวนะบางครอบครัวก็เข้าใจ
ใช่
แล้วเนี่ยแล้วทุกวันเนี้ย ก็ยัง ชอบเล่นเกมอยู่แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ดูแข่งเกมเพื่อเป็น
อืม
entertain ชีวิตอยู่
ใช่
อย่างตอนเนี้ยก็ เล่นมันหลายปีแล้ว PUBG เล่นตั้งแต่ season แรกๆเลยเนี่ยวันนี้ก็ยังดูแข่งอยู่
อืม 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 อืม
เออเป็นเกมยิงปืน
เอ้ย PUBG เขาจะต้องมีอะไรนะ กระทะก่อนแล้วก็ถ้าชนะได้กินไก่เหรอ
ถ้าชนะเขาเรียกชิคมันเหมือนสำนวนฝรั่งอะ
อ่า
winner winner chicken dinner
อ่า
เหมือนแข่งโป๊กเกอร์ชนะหรืออะไรเงี้ย
อืมเอออันนี้คือไม่รู้จริงเพราะไม่ได้เล่น
มันคือเหมือนสำนวนฝรั่งอะ
อ่า
เวลาชนะเขาเรียกก็ได้กินไก่
ใช่
ได้กินไก่งวงวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะอย่างกูเนี่ยล่าสุดก็คือ RE ภาคอะไรวะ Village อะ Resident Evil Village
อ่า
โอ้เออมันก็ภาพหนักเกมอะพัฒนาไปเรื่อยมันเปลี่ยนไประดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็หรือพวกรีเมคทั้งหลายก็เก็บหมดอะ
อ่า
แต่ว่าขายเครื่องไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีภาคใหม่ก็คงต้องหาตังค์ซื้อเครื่องก่อน
อ่า เออ
ซื้อเครื่องเสร็จแล้วเล่นเสร็จก็ขายเครื่องทิ้งเหมือนเดิม
ทีเนี้ย concept เกมออนไลน์อ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าแบบ มันถ้าคนยุคเราตอนนี้ก็เริ่มโตมีครอบครัวกันแล้วพอมีลูกเนี่ยลองเข้าใจนะลองนึกถึงยุคเราที่
อืม
เราเล่นเคาน์เตอร์
อืม
แต่แม่งเป็นเคาน์เตอร์ที่สามารถสื่อสารได้
อ่าอ่าใช่แต่ก่อนเคาน์เตอร์มันทำได้แค่เดียวคือตะโกนด่ากันข้ามเครื่อง
เออ แล้ว
อยู่ทันอยู่ยุคเคาน์เตอร์อ่ะ
แล้วทีเนี้ย คือพ่อแม่บางคนไม่เข้าใจเว้ย
อ่า
เวลาเห็นเด็กเล่นเกมแล้วมันเกรียนอ่ะ
อ่า
มันเกรียนแบบให้นึกยุคเราที่เราด่าแม่งข้ามโต๊ะ
อ่า
เขาคือเด็กเขาคือ
ก็เราอะแหละ
เออเขา คือบางทีเป็นการปล่อยพลังของเด็กอ่ะ
ใช่
ไอ้สัส
อืม
ต้องให้พ่อแม่สมัยนี้เข้าใจว่าในเกมเนี่ยมันก็มีการ กฎของชุมชนอยู่
ใช่
อย่างตอนแรกๆเนี่ย
มันเขามีกฎชุมชนของเขาอยู่เขามี community เขาอะ
อย่างตอนแรกๆเนี่ยการเปิดไมค์เนี่ยแม่งจะเปิดด่ากันเลย
อืม
แล้วทีนี้ความบันเทิงคือ
อืม
แม่งมี China number one
อื ม
Thailand number one ทีนี้แม่งไปหาคำด่ากันมา
อืม อืม
ด่าภาษาจีนเช่าหนีไหมอะไรแบบแม่งด่ากัน
อืม
โคตรมันแล้วตอนหลังเขาก็เลย ปิด ระบบไมค์ทั่วโลกเขาเรียกไมค์ทั่วโลกปิดื
อ่า อ ม
เออให้มันคุยแค่เฉพาะในทีมเพราะ เกมเนี่ยมันต้องการให้โฟกัสเป็น survivor
อ่า
เอาตัวรอด
อืม
โฟกัสกับเกมให้สนุก
อืม
และสิ่งที่แม่งล้ำคือ แม่งเป็นอาชีพได้
อ่า เออใช่
e-sport
ใช่
เริ่มมีบรรจุในซีเกมแล้ว
อ่า
อย่างเนี้ยตอนนี้ PUBG มีแข่งแล้วตอนนี้น่าจะแข่งแบบระดับทวีป
แล้ว income ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยทีมไทยเนี่ย ปี2 ปีก่อนไปได้แชมป์โลก
อืม
ได้นี่มา เกือบ30 ล้าน
อืม แบ่งจุกจิกจุกจิกคนหนึงก็ต้องมี3-4 ล้านอยู่นะ
อ่ะคิดดู 3-4 ล้าน
เออ
บางคนทำงานทั้งปีหลายคนทำงานทั้งปีนี้ไม่ได้ครึ่งเลย
ใช่ถูก
ทำงานทั้งปีเนี่ยให้ได้ล้านหนึ่งก่อนนี่ก็เหนื่อยมากเลยนะ
อืม ถูก
มนุษย์เงินเดือนอ่ะ
ก็คิดง่ายๆอ่ะทำงานทั้งปีให้ได้ล้านหนึ่งคือหาเงินได้วันละ3,000 บาทอ่ะ
อ่า
ยากนะ
ยากมาก
แต่อันนี้คือรายได้อย่างเดียวต้องหักรายจ่ายอะไรหมดแล้วนะเหลือกลับเข้าตัวคือ3,000นะ
อืม
ต้องบอกก่อนถึงจะได้เดือนปีละล้านเนี่ย
แล้วเนี่ยเด็กเดี๋ยวนี้เขามีทางเลือกเยอะขึ้นคือแบบ
อืม
สิ่งที่เขาชอบ passion เขา ในการเล่นเกมแล้วก็ได้เงินด้วย
อืม
แต่มันคือเขาคือเด็กอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะมีความ แบ่งเวลาได้พ่อแม่ต้องใกล้ชิดตรงนี้แต่ไม่ใช่ไปมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ
อืม ใช่ คือบางทีมันจะมีอย่างนี้บางคนเขาจะตั้งกฎว่าเอออันนี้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 จากเพื่อนเล่าให้ฟังเพื่อนนี่ปล่อยลูกเล่นเกมค่อนข้างจะปล่อยได้โหดมากเลย
อืม
คือมันบอกว่ากลับบ้านมาแจ้งมามีการบ้านอะไรบ้างทำให้เสร็จทำให้เสร็จแล้วเล่นไปเลยจนกว่าจะกินข้าวแต่เรียกกินข้าวแล้วต้องลงทันที
อืม อืม
ไม่งั้น คอมปิดอีก2 วันค่อยเล่นแต่ว่าคือเขาก็จะให้เวลาของเขาในแบบมีแบบสมมติว่าแบบจะต้องต่อคือมันจะไปปิดไปเลยไม่ได้ต้องต่อก็ต้องบอกคุยกันคือไอ้นี่คือเป็นคนที่เลี้ยงลูกแบบตัวเองอยู่ติดกับลูก
อืม อ่า
เพราะนั้นแบบลูกบอกเฮ้ยมันต้องต่ออย่างนี้อย่างนี้ถ้ามีเหตุผลได้
อืม
แต่ถ้ามีเหตุผลก็เลิกให้มันตรงเวลาซะ
อ่าก็ถือว่าดีเพราะว่าพอมันเกมออนไลน์ปุ๊บอ่ะมันจะมีเรื่อง
อืม
community ของเขาในนั้นอีก
ใช่
บางทีมันออกกามเกม
ก็เหมือน
แล้วมันเสียต่อเพื่อนอ่ะ
ใช่ก็เหมือนเราเหมือนเราทำงานอ่ะเราทำงานในบริษัทอ่ะ
อืม อืม
แล้วเราแบบเราเลิกงาน5 โมงเราต้องกลับบ้าน5 โมงอ่ะแต่ถ้าเรากลับเป๊ะงานที่บริษัทมันเดินไม่ได้มันแบบเดียวกันเลยนะ
อืม อ่าใช่
เออแต่แค่มันไม่ใช่งานแต่มันก็คือการรับผิดชอบต่อสังคมอย่างหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ใช่คือเขามี community คือต้องเข้าใจเขาด้วยต้องเข้าใจบริบทเด็กสมัยนี้
อืม ใช่ ถูก
แล้ว แล้วมันพัฒนาไปเป็นคือพอเขาเรียก e-sport เนี่ยมันคือสปอร์ตชนิดหนึ่งเลย
อืม ใช่มันคือกีฬา
มันคือทีมที่ต้องมีโค้ช
อืม
มีนักจิตวิทยามานั่งดูเลยนะว่า สภาพจิตใจเป็นยังไงพร้อมแข่งไหม
อืม
ทำยังไงเพื่อรีดศักยภาพทำให้ยิงปืนแม่น
อืม
ทำให้ทีมแม่งรักกันทำให้แม่งกลมเกลียวกันอะไรเงี้ย
อืม
มันซีเรียสกว่าตอนเราโดนพ่อแม่ด่าเรื่องเกมเยอะแต่เรารู้สึกว่า
ใช่
อืม ดีเด็กสมัยเนี้ยมันไม่ต้องแอบเล่นเกมเหมือนสมัยเรา
อืม
แล้วมันมีสังคมมันมีสื่อที่พร้อมจะให้
ใช่
ทุกคนเข้าใจ
แต่มันก็จะมีนะแต่ก็จริงทุกวันนี้ยังไอเข้าใจกูว่ามันเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วนะที่พ่อแม่เข้าใจลูกในการเล่นเกมเนี่ย
อืม
คือเขาไม่ได้เข้าใจหรอกแต่ว่าเขาฟังมากกว่าฟังแล้วก็พยายามดูไปด้วย
อืม อืม
แต่มันก็ยังเหลืออยู่นะไอ้พวกแบบเอออะไรก็โทษเกมอะไรก็โทษเกม
ก็ เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ กูมองปัญหาสังคมนะตรงที่
อืม
ส่วนใหญ่พ่อแม่พวกเนี้ย เขาจะไม่มีเวลาดูแลลูกจริงๆเพราะ
ใช่
ไม่ใช่เพราะความตั้งใจเขานะแต่ด้วยความปากกัดตีนถีบอะ
อืม ใช่
เขาต้องทำงาน
อืม
เขาต้องทำงานทีเนี้ย สิ่งที่จะฝากลูกเขาไว้ได้คือโทรศัพท์
อืม
iPad
อืม
คอมพิวเตอร์
ถูก
แต่ทีเนี้ยพอไม่มีเวลาใกล้ชิดอะ
อืม
สิ่งพวกเนี้ยแม่งไร้พรมแดน
ถูก
จากเล่นปืนในเกม
อืม
เขาก็อาจจะเปิดไปเจอปืนจริงพอปืนในเกมมันเริ่มไม่สะใจมันไม่มีแรงถีบไง
อ่าถูกไม่มี recoil
<laughs> ต้องการแรงปะทะ
อ๋อ
<laughs> ต้องการแรงปะทะ
ถึงว่าทำไมกูโดนหัดยิงปืนแต่7 ขวบให้โดนแรงถีบก่อนเลยจะได้ไม่ต้องไอ้นี่โอเค
เออ ก็มันธรรมชาติของคนพอ
อ่า
มันได้ลองมันก็อยากรู้อยากเห็น
อืม ให้โดนแรงให้พ่อหัดยิงปืนให้โดนแรงถีบแล้วพอขัดใจพ่อก็โดนพ่อถีบ
ก็ เออ ตรงนี้ก็ ลองใกล้ชิดใกล้ชิดใกล้ชิดต้องใกล้ชิดกับเด็ก
อืม จริง จริงๆมันก็มีอีกวิธีนะคืออาจจะเวลาใกล้ชิดอาจจะมีน้อยแต่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการสนใจ
อ่า
สนใจคือพยายามอ่านเขาให้ออกว่าเขาทำอะไรก็น่าจะพอได้อยู่นะ
จริงๆอ่ะถ้าอยากจะให้แบบ คือเข้าใจนะว่าเหนื่อยแต่ว่าลองมีเวลามาใช้กับลูกสักนิดหนึ่งอย่างเช่น
อืม อืม
สมมติเขาเล่น PUBG น่ะ
อืม
สมัคร PUBG เล่นกับลูกเลย
อืม
คือให้รู้เลยว่า
หรือไม่ก็
ในนั้นเป็นยังไง
อาจจะไม่ต้องเล่นกับเขาก็ได้อาจจะให้เขาถามเขาก็ได้ว่าเออเล่นเป็นไงบ้างให้เขาเล่าให้ฟังก็ได้นะ บางคนก็ให้บางคนก็ถามเฉยๆนะอย่างกูก็พ่อแม่ก็ถามอยู่ตอนเล่นเกมเออเกมมันก็ต้องเล่าให้เขาฟัง
มัน กูว่า ถ้ามันจะเป็นผลดีสูงสุดกับลูกนะ
อืม
เล่นกับลูก
อืม
เพราะว่าเราต้องรู้แล้วพอเรารู้เท่าลูกเนี่ยเราจะบอกลูกได้ว่า
อืม อืม
เฮ้ยตรงนี้ มันเป็นการพูดเพื่อ
อืม
อารมณ์
อืม
ตรงนี้ควรจะใส่ใจ
อืม
เออ
อ่า
มันเหมือนเรื่องอะไรวะ เรื่อง ถ้าดึงออกมาจากเกมนะเมื่อเรื่องถุงยางอนามัย
อ่า
สมัยเรารู้แค่ว่าใส่เพื่อป้องกันแต่มันมีอีกหลายกลุ่มเลยที่เข้าถึงข้อมูลพวกนี้ไม่ได้เพราะพ่อแม่ก็ไม่มีเวลามาสอนหรอก
อืม อืม อ่า
เรื่องเพศสัมพันธ์เขาก็มองว่า
ใช่
มีเมื่อถึงเวลา
อืม
เล่นเกมเมื่อถึงเวลา
อ่า
แต่ชีวิตจริงๆอ่ะ
มีไอ้มีเมื่อถึงเวลานี่เป็นคำพูดที่โหดมากเลยนะแล้วเวลาไหนอ่ะ
ใช่
อืม
เรียนจบอะไรเงี้ย
อ่า
คืออย่างรุ่นกูอะ บางทีการซื้อถุงยางแม่งเป็นเรื่องที่น่าอาย
ใช่กูยังเคยรับจ้างซื้อถุงยางเลย
เออจนผมแบบ
เออ
หรือกูขโมยวะ แม่งบิดไปได้ถึงเจตนาที่ไม่ใช่คนขี้ขโมยนะ
อืม อืม
แต่ต้องมีอะไรกับแฟนแต่ไม่กล้าซื้อขโมย
อืม อืม อืม
เออเพราะความอยากชนะทุกอย่าง
เออ อืม
ลิลลิลลี่
อืมบังตา
ลิลลิลลี่เหงียนชนะทุกอย่าง
เออ คืออย่างตอนแรกจำได้เลยตอนเด็กๆอ่ะตอนนั้นถุงยางกล่องหนึ่งอะไรวะ40กว่าบาท50มา
อืม
คิงเทคอยู่ในคิงเทคนะอยู่ในเป็นคิงเทค
อ่า
ไอ้เหี้ยค่าจ้างซื้อ50อ่ะ
เออ
เออเพื่อนจ้างซื้อ50
มัน
บาทเพื่อซื้อถุงยาง40กว่าบาท
เออมันอายเพราะว่าการซื้อถุงยางการมีอะไรเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากทั้งที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานของ
อืม อืม กู แล้วกูก็เดินเข้าเซเว่นหยิบเข้าไปอันหนึ่งอ๋อไอเฮียนั่นจ้างมาซื้อครับ
มนุษย์ อ่า
อายเท่าเดิมเพราะพนักงานเซเว่นก็รู้ดีว่ามันฝากกูมาซื้อเออ
อ่า
ประโยชน์ไม่มีหรอก
เออนั่นแหละถึงบอกถ้าสมมติ พ่อแม่นั่งคุยเอ้ยลูกการคุมกำเนิดมันมีวิธีถุงยาง
อืม อืม
กินยาคุมแต่ถุงยางอนามัยเนี่ย
อ่า
หนูจะป้องกันเรื่องโรคด้วยนะไม่ใช่คุมกำเนิดอย่างเดียวให้เขาเข้าใจเล่นเกมเหมือนกันให้เขารู้ว่าอันนี้คือพิษภัยนะ
อืม ถูก อืม อ่า
ถ้าหนูทำอย่างนี้ แต่การห้ามอย่างเดียวมันห้ามได้ที่ไหนอะ
อืม อืม
เราก็รู้อยู่ทุกเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาห้ามยุคเราอะ
อืม
อย่าชิงสุกก่อนห่ามอย่าดูสื่อลามก
อ่า
แม่งเราชักกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ป่วยอะเหรอ
เออ
อ๋อที่
แล้วเออเออ
อ๋อชักโอเค
เก่งกระตุก
เออ
ซีดเลย แหมหลังจากครั้งแรก <laughs> ก็ไม่หยุดเลยหลังจากนั้น
<laughs>
เออเห็นนะ
เออนั่นแหละ
เราก็ไม่ได้มีใครบอกแต่เด็กยุคนี้เอ้ยแม่งมีสื่อเรียนรู้ แทนที่เรามีเวลาสักนิดนึงเข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้วก็บอกเขา
อืม
แม่งจะพาเขาไปโลกเขาจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยอ๋ออันนี้คือสิ่งที่เขาต้องระวังนะเขาจะรู้ตัวแล้วที่ตรงนี้เขาไม่ควรไปความรุนแรงใช้ได้เฉพาะในเกมหรืออะไรเงี้ยมัน
ใช่ อืม บางบางคนเขามีเอ้ยมันมีคำสมัยใหม่ที่แบบเริ่มมานะได้ยินคนนึงเพื่อนผู้ให้กำเนิด
อ่า
คือพ่อแม่ต้องทำตัวเป็นเพื่อนแล้ว
อ่า
ไม่ใช่เป็นพ่อแม่แบบให้ลูกรอบูชาทุกวันนี้มันไม่บูชาหรอก
มันแค่เอาตัวรอดมันก็
<laughs> เออ
ยากแล้วอ่ะ
คือแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นคือเราจะคุยกับลูกได้ทุกเรื่อง
ใช่
เออพยายามคุยกับเขาได้ทุกเรื่องอ่ะมันจริงๆกับทุกอย่างแหละไม่ใช่กับเกมอย่างเดียวด้วย
อืมอืมอืม
กับทุกอย่างถ้าคุยกับลูกได้ทุกเรื่องนะจบ
ใช่คือนั่นแหละคือลองมีเวลากับเขาสักนิดนึงมาเล่นเกมจริงๆนะมันไม่ได้ดูเด็กดูอะไรนะมันเหมือนตอนเราเด็กๆเลย
อืม อืม อืม
คือคนเรากูรู้สึกว่ามันไม่เคยโตหรอกทุกวันนี้เล่นเกมก็ยังสนุกอยู่
อืม ถูกยิ่งผู้ชายกับเราอ่ะผู้ชายมันคือเด็กเด็กอ่ะที่ตัวแม่งใหญ่ขึ้นแล้วของเล่นแม่งก็ชิ้นใหญ่ขึ้นและแพงขึ้นแค่นั้นเลย
เออ
อืม นะแต่ก่อนเล่นจักรยาน
อืม
โตมาหน่อยก็เล่นมอไซค์อายุมากหน่อยมีตังค์ก็เล่นบิ๊กไบค์
อืม อืมแต่ใกล้ใกล้มือทุกวันนี้มันเป็นเกมโทรศัพท์
อืม อ่าใช่
เลยง่ายๆ ก็ฝากไว้ประมาณนี้
อืม
ถ้าคนรุ่นเราเนี่ยมีลูกมีหลานนะ
อืม
ลองไปนั่งเล่น TikTok กับเขาให้เขารู้ว่าอ๋ออันนี้คือการเต้นโชว์เขาจะ
อืม อ่า
โชว์เซ็กซี่ได้เขาควรจะ วุฒิภาวะประมาณไหน
ขอบ วุฒิวันไหนขอบเขตประมาณไหน
อ่าแต่ถ้าหนูบรรลุนิติภาวะแล้วหนูอยากจะเซ็กซี่หรืออะไรให้เขาเข้าใจว่า
อืม
ช่วงเวลาที่เขาต้องรอ
ใช่
อะไรหรือว่ามันทำได้
ความเหมาะสม
เซ็กซี่อยู่ตรงไหน
อืม
เออก็ดูแลกันใกล้ชิดแล้วก็
อืม
เนี่ยแหละเป็นจากเกมที่เราชอบตอนเด็กๆจนวันเนี้ย
อืม
มันก็ยัง ดีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เพียงแต่มองมุมแล้วก็ใช้ให้ลูกหลานให้มันไปในถูกอะมันจะต่อยอดเขาได้
อืม ใช่ ถูก เออว่ะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งขอบสิ่งท้ายหนึ่งพูดถึงว่ามันพอพฤติกรรมเลียนแบบเกมแล้วสมมติถ้าคนเล่น Red Alert อ่ะ เด็กมันจะเลียนแบบเกมยังไงวะ
มันก็วางแผนให้วินมอไซค์เนี้ยตีกับอีกวินหนึ่ง <laughs> โดยที่มันเรียกแก๊ป
ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่วางแผนยึดอำนาจ